มีคนสงสัยกันมากมายว่าใช้เจ้าตัว S24 Snapdragon 8 Gen 3 อยู่เนี่ยสมควรไหม ถ้าเกิดว่าเราจะอัพ มีเหตุผลอะไรที่เราควรจะอัพไป S25 บ้างสรรเสริญนักข่าวมือถือ ตอนนี้นะครับบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยใช้เจ้าตัว S24 นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่มีขายในไทยนะจ๊ะจะบอกก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น S24 ตัวเล็กนะครับที่เป็นเครื่องฮ่องกงนะครับใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 นะครับไม่ใช่ Exynos ที่มีขายในไทยนะครับแล้วก็มีคนสอบถามกันมาว่าเฮ้ยเห็นพี่เสริญเนี่ยไปจับเจ้าตัว S25 แล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุผลอะไรที่เราควรจะอัปเดตนะครับจาก S24 ไป S25 บ้างเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยสเปคต่างๆ มันไม่ได้แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ ถามว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่ควรจะอัปเกรดไปนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีเหตุผลนะครับทำ list ออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเหตุผลอะไรบ้างที่เราเนี่ยถ้าเกิดใช้ S24 อยู่ทำไมถึงอยากจะไป S25 กันสรรเสริญนักข่าวมือถือ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว S24 ตัวนี้นะครับต่างจากตัว S25 เนี่ยมันอารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าเป็น minor change นะครับเพราะว่าความแตกต่างของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัวชิปเซตด้านในของเขานะครับเพราะว่าชิปเซตด้านในของเขาเนี่ยนะครับเป็นชิป 3 นาโนมิเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าดู generation ที่ผ่านๆมาเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะเป็นชิปแบบ 4 นาโนมิเตอร์มาโดยตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นชิป 3 นาโนมิเตอร์ตัวแรกนะครับ ก็คือเจ้าตัวชิป Snapdragon 8 Elite นั่นเองนะครับ แล้วได้ข่าวแว่วๆมาตลอดนะครับสำหรับสายเกมเมอร์เนี่ยถูกใจแน่นอน เพราะว่าเจ้าตัว S25 เนี่ยการเล่นเกมดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำการทดสอบนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เนี่ยผมได้ hands on หรือว่าได้จับมันจริง ๆ จังๆเนี่ยเดี๋ยวมาจะทำรีวิวเพิ่มเติมอีกสักทีหนึ่งนะครับ ส่วนข้อต่อมาข้อที่2นะครับ คนที่พอมันก็ยังอยู่ในเรื่องของคนที่ชอบเล่นเกม gaming อยู่ดีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว S24 ตัวนี้ตัวเล็กสุดตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นแรมเนี่ยแรมที่เขาใช้เนี่ยแรมเขาจะอยู่ที่8 กิกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้งานแบบผมนะคือเล่นเกมไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยก็จะแบบส่วนว่าเป็นแชทไลน์โซเชียลมีเดียถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้คือแรมไม่ค่อยจำเป็นกับชีวิตมากสักเท่าไหร่ จริงๆ แรม 6 แรม 8 เนี่ยโอเคมากเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว S25 เนี่ยเขามีการอัพเขาเรียกว่าการอัปเกรดนะครับ เพื่อให้สมกับราคาที่เราจ่ายไปซะหน่อยละกันนะครับ ก็คือเจ้าตัว S25 เนี่ย ตัวนั้นเขาจะเพิ่มแรมมาให้เราเนี่ยเป็น 12 กิกะไบต์ ทุกความจุนะ คุณจะซื้อความจุเท่าไหร่เนี่ย 256 กิกะไบต์หรือว่าจะเป็น 200 512 กิกะไบต์เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น แรม 12 ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถ้าถามผมเองนะก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างชอบเลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คือเราได้มากดีกว่าได้น้อยลงถูกไหมนะครับ สเปคต่างๆเนี่ยอยากให้มันมีมากขึ้นนะครับ แต่ มันมีเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ถ้าเกิดว่าผมจะซื้อเจ้าตัว S25 ก็คงเพราะเหตุผลนี้แหละนะครับ เพราะว่าด้วย อายุที่มากขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่ผมเสพคอนเทนต์ในมือถือเนี่ย ก็อยากจะเสพคอนเทนต์มือแบบนานๆนะเข้าใจไหมคือเวลาที่เราใช้งานมือถือสมาร์ทโฟนไปนานๆเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าแบบ เมื่อยมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใช้งานเนี่ยผมรู้เลยเข้าใจความรู้สึกเขามากเลย เวลาแบบ เฮ้ยนั่งแบบ scroll feed ในโซเชียลมีเดียเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยจะเริ่มเมื่อยแขนละ เมื่อยแขนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องแบบเอามือถือมาตั้ง มาหาที่ตั้งนะครับ แล้วก็ใช้ scroll เอาอะไรเงี้ยเวลาดูมันที่นอนก็อาจจะดูลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่า ด้วยเหตุผลเนี้ยมันทำให้น่าซื้อเลยนะครับ เพราะว่า เจ้าตัว S24 ของผมเนี่ยจริงๆมันก็เบาอยู่แล้วนะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ 167 นะครับ หรือบางที่ก็บอก 168 กรัมนะครับ จริงๆอ่ะมันก็เบาอยู่แล้ว เพราะว่าผมเคยบอกปากเปียกปากแฉะตลอดนะครับ ว่าเจ้าตัวมือถือไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับ ที่น้ำหนักเบากว่า 200 กรัมเนี่ยจะเป็นมือถือที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าใช้งานได้สบายใจมากที่สุดนะครับ แล้วตัวนี้ น้ำหนักมันอยู่ที่267 167 กรัมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นมือถือที่ จับถือได้สบายในระดับหนึ่งนะครับ แต่ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Galaxy S25 เนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวนั้นนะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ลดลงมานะครับ แต่อาจจะลดลงมาได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ อยู่ที่ 162 กรัมนะครับ คิดดูว่าจริงๆอ่ะคนชอบบอกว่าเฮ้ยพี่เสริญไม่กี่กรัมเนี่ยจริงๆอ่ะมันคงไม่ได้แตกต่างมาก คุณลองไปจับดูนะครับ ผมได้ลองไปจับในช็อปแล้วนะครับ รู้สึกจริงๆว่าน้ำหนักที่เบาลงเนี่ย มัน แม้ว่ามันจะต่างแค่แบบไม่กี่กรัมอ่ะแต่พอจับจริงๆอ่ะมันก็รู้สึกนะว่าเฮ้ยมันเบาลงจริงๆว่ะแล้ว แม้ว่าตัวเนี้ย หน้าจอของเขาเนี่ยจะขนาดเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ 6.2 นิ้วก็จริงนะ แต่ว่าจะบอกก่อนว่าไอ้ตัว bezel รอบข้างของเขาอะขอบมันบางลงอีกกระติ้วหนึ่งนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะอีกประมาณแบบ เปอร์เซ็นต์เล็กๆเลยอะแต่จะบอกว่ามันทำให้รู้สึกว่าขนาดเท่าเดิม แต่ว่า หน้าจอเนี่ยใหญ่ขึ้นมากระติ้วหนึ่งอะมันก็รู้สึกได้จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็นคนที่ชอบแบบเสพคอนเทนต์นานๆนะครับ ส่วน ข้อต่อมาเนี่ยไอ้เรื่องที่ จริงๆมันไม่ได้สำคัญมากหรอกแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ต้องการเพราะว่าในปีนี้ใช่ไหมเราก็ต้องการเทคโนโลยีอะไรที่มันใหม่บ้างแม้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับแต่ว่าสเปคต่างๆที่อัปเดตขึ้นมาเนี่ยมันก็ ควรค่าแล้วก็คู่ควรเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคของเจ้าตัวบลูทูธนะครับที่จากบลูทูธ 5.3 นะครับตัวนี้อัปเดตขึ้นมาเป็น 5.4 นะครับแน่นอนว่า ไอ้พวกสเปคพวกบลูทูธพวกนี้คือไอ้ประโยชน์ของมันน่ะที่ดีเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ย การจัดการพลังงานดีขึ้นนะครับประหยัดแบตได้มากขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยได้นานขึ้นยืดอายุยืด การใช้งานแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยมือถือที่แบตไหลเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมโคตรเกลียดเลยนะครับแม้ว่าตัวนี้แบตเตอรี่จะให้มาเท่าเดิมก็จริงนะครับ แต่ด้วย ความเป็นชิป ของเขานะครับ8 Elite นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวสเปคของบลูทูธที่อัปเดตขึ้นมาและที่สำคัญนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัว S24 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยครับจะรองรับ แค่เฉพาะ Wi-Fi 6E เท่านั้นเองคือ Wi-Fi 6E นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่อยากจะได้แบบ เทคโนโลยีต้องแบบเอ้ย latest is the greatest นะครับก็ตัวนี้เนี่ย ตัว S25 เนี่ยตอนนี้รองรับ Wi-Fi 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นสเปคที่ไม่ได้แบบเหมือน อัปเดตดูไม่ได้อัปเดตอะไรขึ้นมามากมายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้งานจริงแล้วคุณเน้นในการใช้งานสิ่งที่มันอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มค่ากับการอัปเกรดอยู่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์นะครับ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เสริญๆนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ Peace subscribe สีนี้สวยจริงอ่ะ